คอหวยแห่ส่องทะเบียนรถ เหตุเก๋งพุ่งชนศาลพ่อตาหินช้าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความระทึกมากเลยนะคะ โซเชียลแห่แชร์เหตุรถเก๋งสีขาวนะคะ คาดว่าหลับในนะคะ พุ่งชนศาลพ่อตาหินช้างที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดชุมพรนะคะ มีผู้บาดเจ็บรวม3รายนะคะ ขณะที่คอหวยแห่ส่องทะเบียนรถนะคะ เพราะว่าเห็นเป็นเรื่องแปลกนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดที่จังหวัดชุมพรนะคะ โดย Facebook ของผู้ใช้นามว่ามิสเตอร์แม็กนะคะ ได้โพสต์ภาพอุบัติเหตุบริเวณศาลพ่อตาหินช้างนะคะ ที่ตั้งอยู่ถนนเพชรเกษมตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่จังหวัดชุมพรนะคะ และก็ประชาชนสัญจรขึ้นลงภาคใต้นี่ จะให้ความเคารพสักการะบูชามากนะคะ บางคนก็แวะ สักการะบูชานะคะ โดยผู้โพสต์ดังกล่าวระบุว่ารถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ได้ชนพ่อค้าแม่ค้า2รายนะคะ ซึ่งขายอาหารและขายของที่ระลึกหน้าศาลนะคะ ที่หน้าศาลพ่อตาหินช้างนี่นะคะ และชนเข้าอย่างรุนแรงกับรูปปั้นช้างหลายตัวนะคะ มีทั้งขนาดใหญ่และก็ขนาดเล็กนะคะ ที่มีผู้มีจิตศรัทธานำมาถวายศาลพ่อตาหินช้างนะคะ เบื้องต้น ทำให้มีผู้บาดเจ็บรวม3รายนะคะ ล่าสุดได้ส่งตัวผู้บาดเจ็บพร้อมคนขับรถดังกล่าวไปยังโรงพยาบาลท่าแซะแล้วนะคะ ส่วนเหตุการณ์คาดว่าเกิดจากคนขับหลับในนะคะ ทั้งนี้นะคะศาลพ่อตาหินช้างนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ศาลพ่อศรีหริมงคลนะคะ เป็นศาลที่ประดิษฐานรูปเคารพอันศักดิ์สิทธิ์เป็นหินที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนช้างมี11เศียร อยู่ริมเชิงเขาติดกับถนนเพชรเกษมนะคะ ศาลพ่อตาหินช้างนี้จำลองมาจากหินช้าง ซึ่งเป็นหินมีรูปลักษณะเหมือนช้าง พ่อตาหินช้างนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่สัญจรไปมานะคะ ก็จะบีบแตรเพื่อทำความเคารพนะคะ หรือแวะทำความเคารพด้วยการจุดประทัดนะคะ แล้วก็กราบไหว้นะคะ เพื่อขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ บริเวณใกล้กับศาลพ่อตาหินช้างนี้นะคะ ยังมีร้านขายของฝากที่ขึ้นชื่อของชาวอำเภอท่าแซะอีกด้วยนะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์จากกล้วยเล็บมือนางนะคะ สำหรับทะเบียนรถเก๋งนะคะ ที่พุ่งชนศาลพ่อตาหินช้างนี่นะคะ ทะเบียนนะคะกไก่จอจาน8453ชุมพรนะคะ ก็ ขับรถระมัดระวังนะคะ โชคดีนะคะ ที่ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ แต่ก็ได้รับอุบัติเหตุหลายคนนะคะ ก็ขับรถเดินทางก็ระมัดระวังนะคะ สวัสดีค่ะ